สวัสดีนะครับเพื่อนๆ Kai Havertz RTG EP ที่34 ในช่วงเทศกาลใหม่ WINTER WILDCARDS TEAM 3 วันนี้จะมาเปิดแพ็คตามล่าการ์ดในช่วงเทศกาลนี้กันนะ ไม่ว่าจะเป็น King Kenny Dalglish ซาว่า2เวอร์ชันโซเฟียสมิธซอนฮึงมิน วิทินยา โลโฟ วิดิชนี่ ตรงนี้ที่ค่อนข้างน่าสนใจรวมถึงการ์ด Winter Team 2 ที่มีเมียแฮม ลิวาโด เนมาจูเนีย ฟอรันเวิร์ด คลอสเซเวส คอมปานี ลูดิเกอร์ ตรงนี้ด้วย ก็ยัง on แพ็คอยู่นะครับ วันนี้จะมาเปิดแพ็คกันชุดใหญ่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คจาก Objective Mode ครับนะครับ Quest วิลเล่ Wildcard Play 2นะครับ82คูณ14แพ็ค86แคมเปญ87ไอคอน จัดให้หมดนะครับ ชุดใหญ่แน่นอน ต้องมีการอัปเกรดทีมกันหน่อยแล้วแหละ เพราะว่าเทศกาลที่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้นักเตะ Winter Team 1เข้าทีมบ้างเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรดีเกิดขึ้นไหม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงอย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้กดติดตามผมเลยนะให้ถึงสัก100ไลค์ก็ดีใจแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของ EP นี้กันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับทีมนะครับเพื่อนๆยังเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับหลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยเราได้มีการ ซื้อมาติโอเดกาดมานะครับผมซื้อมา3,200นะแล้วก็จะมีเซเลเบโต้ที่ทำ SBC มาตอนนี้ก็ลงกองกลางให้กับทีมผมเลย ส่วนอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างสำคัญก็คือกาเบรียลเคซุสที่เราเอาไป EVO กันจริงๆมีรูปหมดเลยนะรูปมันหลุดออกอีกแล้วนะครับนี่ EVO ผ่าน Quest Hunter มาได้เพิ่มค่า pace ค่า shoot นะจริงๆสามารถเอาไป EVO ต่อได้อีก เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนสำหรับทีมเรานะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดู SBC กันหน่อยนะครับ ที่ผมบอกว่าจะทำมีอะไรบ้างนะครับ87 Base Century Icon จริงๆผมเปิดเล่นไปอันหนึ่งแล้วนะครับ มีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวจัดกันแน่นอน86 Campaign Mix อย่างลุ้นซาลิบาในนี้ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็จะมีโคพาเมอร์นี้มาใหม่นะครับคือถ้าผมไม่ได้ติดผมจะใช้โอเดกาตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ ถ้าจะเอามาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองดูได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าเล่นปีกเนี่ยอาจจะช้าไปหน่อยนะ ก็เอามาเล่นกลางรุกเนี่ยจะค่อนข้างโอเคเลยมีเทคนิคทองนะยังมีวิสีเงินตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับพาเมอร์นะก็ไม่ค่อยแพงแล้วก็มีเจ้าหนูกาบี้นะครับอันนี้เพิ่งมาเมื่อเช้านี้เลยนะครับตัวนี้trait defense ครบด้วยนะมี Rapid Relentless นะครับที่กีตากะเงินก็มีนะครับเพื่อนๆตัวนี้ลงได้ CM ตำแหน่งเดียวนะครับเพื่อนๆจะเอาไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับหรือกองกลาง box to box ก็ได้ตัวนี้มีค่า dribbling 99 ด้วยนะเต็ม 6 ช่องไปเลย 99 ทั้งแถวนะครับพอเพื่อนๆได้มาก็ใส่ chem Shadow Anchor อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็น move ที่ค่อนข้างดีนะครับ มี low holding มี low box to box ให้ตั้งด้วย แล้วก็ไม่ค่อยแพงมากด้วยนะครับ ประมาณ 5 squad นะ เดี๋ยวผมขอไล่ดูราคานักเตะอีกทีนะกาบี้ถ้าซื้อทั้งหมดก็180,000ใช่ ประมาณ180,000นะสำหรับกาบี้นะครับ แล้วก็โคพาเมอร์เนี่ยจะประมาณ2,200 ก็เท่ากับว่ากาบี้ถูกกว่านิดนึงนะครับ ก็จะ squad ไม่ค่อยสูงมากนะเยอะสุดแค่ 86 เท่านั้นเองเพื่อคนไหนเล่นทีมมาเลกาก็ลองจับไปเล่นกันดูด้วยในเกมน้องมันหล่อด้วย แล้วก็จะมีอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับวันนี้ก็มาด้วยนะแลมพาร์ดก็ยังทำได้แลมพาร์ดก็ไม่ค่อยแพงเช่นเดียวกันนะครับประมาณแสนเดียวเท่านั้นเอง นี่มีตัวดีให้เพื่อนๆไปเล่นเริ่มต้นเยอะเลยนะครับถ้าใครเพิ่งมาเล่นใหม่ๆเนี่ยก็ลองจัดไปดูนะอันเดเชฟเชนโก้นี่ก็มาด้วยนะครับไอ้แลมพาร์ดนี่จะไป EVO เพิ่มด้วยนะในตรง Quest Flat Evo Boost ขึ้นนะครับแล้วก็เชฟเชนโก้ skill 4 weak 5 Power Shot ทองนะครับ stat สวยๆเลยผมว่าตัวนี้ก็น่าทำเหมือนกันครับเพื่อนๆแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำเลยนะ แต่ว่าผมจะให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่ามันมีนะครับว่ามันมีนะเชฟเชนโก้นี่ก็ไม่แพงเหมือนกันนะครับ เนี่ยได้กี่ตัวเนี่ยเพื่อนๆต้องได้นักเตะไปเล่นบ้างแหละตรงนี้ประมาณ150,000นะครับ Power Shot ทองก็ถ้าใช้เป็นนี่ก็จะยิงมันมากๆนะครับ มี Rapid Technical First Touch Aerial อย่างนี้ด้วยใส่ Advanced Forward Plus Plus ไปหน้าเดี่ยวหน้าคู่ได้หมดนะครับ เพื่อนๆสำหรับไอ้แลมพาร์ดกับเชเชนโก้ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเล่นเข้ามือไหมลอง unlock จาก Quest on Alone ตรงนี้ใส่ squad 83 ไปเพื่อนๆจะได้เชเชนโก้ 5 เกมไปลองเล่นกันนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ แล้วก็มีจูดมาด้วยนะครับ stat 92 ซึ่งคงสู้ตัวที่เราแจกฟรี stat 89 ไม่ได้ถึงแม้เลข stat จะเยอะกว่าก็เถอะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่มีplaystyle ดีๆเท่าไหร่ สู้ตัวนู้นไม่ได้มี Evasive ทอง รวมถึง low ตัวนี้ก็ไม่มีตรง CM เลยจะเอาไปเล่น CAM ก็ไม่ได้แจบขนาดนั้นเนอะมันไม่ได้เร็วมากแล้วก็แพงด้วยนะครับอย่างอื่นมีอะไรอีกอันเนี่ย82คูณ14เราจัดกันนะครับ แล้วก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วใช่ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ SBC นะประมาณนี้ ส่วน quest เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ week นี้ที่มานะครับไม่ว่าจะเป็น quest ในโหมด Rush ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะเนี่ยหาเพื่อนมาช่วยกันเล่นนะครับตรงนี้มีแพ็คเยอะเลย หรือว่าเก็บคะแนนโหมด Rush ให้ถึง 70,000 ตรงนี้ถ้าใครเพิ่งมาเล่นเนี่ยปั๊ม quest โหมด Rush ไปสัก 5-6 ตาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็คงจะเริ่มที่จะมีแพ็คไปเปิดเล่นกันทำทีมต่อได้นะครับไกลการไม่พอก็มาปั่นๆในนี้หาการทำ SBC ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี quest อย่างอันเนี้ย Season 4 Week Play นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันนะ เพื่อนๆต้องทำประตูให้ได้เกมมา 1 ลูกใน Squad Battle หรือโหมด Rush 10 เกมนะครับ แล้วก็ 1 ลูก 10 เกมนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น 10 เกมเหมือนกันนะครับ เกมละ1ลูกใน Division Rival หรือ FUT Champ เท่านั้นนะครับเพื่อนๆให้เล่นแบบนี้นะครับ week ละอย่างละ 10 เกมก็เท่ากับว่า 20 เกมเนาะเพื่อนๆก็จะได้ XP week ละ1,500นะครับโดยประมาณ แล้วก็จะผ่าน quest ตรงนี้พอเพื่อนๆทำครบวันหนึ่งเนี่ยก็จะได้แพ็กการันตีเป็นการันตีการ์ด Winter หรือ Winter Hero นะครับซึ่งทำติดต่อกัน 4 สัปดาห์เนี่ยอันนี้ก็จะมีแพ็กการันตีการ์ด Numero FUT ซึ่งจะเป็น promo หน้าด้วยนะครับพอเพื่อนๆทำครบถึง week ที่ 4 ก็คือเล่นนะ week ละ 20 เกมเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยอันสุดท้ายจะเป็น 87 บวก Winter Wildcard ที่มีไอคอนด้วยมี Numero FUT การันตี แล้วก็ Group Complete เนี่ยจะเป็นแพ็ค 89คูณ5 89คูณ5คือออกมาเรตติ้ง 895 ตัวขึ้นไปแน่นอน แล้วก็เป็นการ์ด Winter Winter Icon Winter Hero แล้วก็ Numero FUT การันตีครับเพื่อนๆ ก็อันนี้สามารถเล่นได้เลยนะครับ เพื่อนๆเล่นอยู่ rank ไหนก็ขอให้เล่นแค่ครบก็พอ อันนี้ผมมาเตือนไว้นะเผื่อลืมซึ่งผมก็ปั่นมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงเก็บครบแน่นอนสำหรับ week นี้นะครับสบายๆ แล้วก็ ตรง Weekly Objective ตรงนี้ก็ทำไปหมดแล้วอย่าลืมมาเล่นกันนะทำตัวตั้งแต่ทีมชาติอังกฤษนิดหน่อยเล่นให้จบ 8 เกมชนะ 6 เกมทำ SBC ทำ Daily Objective ซึ่งเล่นให้จบวันละเกม 2 เกมอะไรประมาณนี้นะครับที่ค่อนข้างสำคัญนะ แล้วก็ใน last ตรงนี้ก็มี Daily Play ของ week ใหม่วันละเล่นให้จบวันละ 3 เกม ซึ่งผมก็ทำมาบ้างแล้วนะ แล้วก็ Crafting Upgrade ก็ค่อยๆ ปั่นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ถึงครั้งที่ 80 แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอย่าง Winter Wildcard Play 2 ที่เล่นให้เราได้ทางด้านปริ้นมาเอาปริ้นไปเล่นต่อเพื่อได้ตัวนี้มา แล้วก็เอา 2 คนนี้ไปเล่นพร้อมกันในโหมดไหนก็ได้จะหาเพิ่มมาช่วยปั๊มก็ได้แต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นใน Squad Battle นะอันนี้นะครับก็จะมีพวก EVO ที่จะได้ช่วยเพิ่มเนี่ยอันนี้มันจะเพิ่ม Weak Foot ให้กับนักเตะสเตไม่เกิน 88 หรือได้ Play Style Pace Moving Intercept ซึ่งเราสามารถไปใส่ให้พวกกาเบรียลในทีมผมก็ได้นะครับ แล้วก็โหมด Friendly Winter Wildcard ครับที่มาแต่ week ก่อนเนี่ยผมเหลืออีก 2 win เดี๋ยวนี้จะไปปิดด้วย ถ้าเล่นอีก 2 win จะได้ 85คูณ2แล้วก็ Jumbo Rare ปิดเกม ตรงนี้ Daily Play นะครับรายวันนะ Daily Login ตรงนี้มาถึงวันที่ 10 แล้วด้วย เยอะไหมนี่ผมเก็บเอามานะครับ เดี๋ยวผมรับทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเอาไปเปิดกันเลยครับเพื่อนๆนะแป๊บหนึ่งนะวันนี้จะไม่ได้เล่นเยอะเท่าไหร่นะพอดีผมเดี๋ยวต้องไปข้างนอกนะครับ วันนี้ไม่ได้มา stream ในเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวจะไปข้างนอกแต่เช้าเลย ก็มันทำ quest ไว้แต่มันยังไม่มีเวลามาเล่นขอโทษด้วยจริงๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงลงอันนี้ย้อนหลังไปแทนแล้วกันเนาะดูจาก Winter Wildcard ครับตรงนี้เป็นไงโอ้โหแพ็คเต็มเลยนะครับดูซิมันจะได้ไหมการ์ด on แพ็คเยอะขนาดนั้น นี่ผมกำลังสงสัยกับมันอยู่เหมือนกันนะว่า EA มันลืมผมหรือเปล่า <laughs> Winter Wildcard Play 2 ที่ผมเปิดแพ็คเล่นไปหลายวันแล้วนะ วันที่ไม่ได้มาก็เปิดอยู่เรื่อยๆ แต่มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่82คูณ14อะไรอย่างเงี้ยได้แค่ไรก็ออกแพ็คไปแล้วด้วยนะครับเนี่ยเพิ่ม Weak Foot แล้วพวกนี้เก็บไว้นะผมไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่ตลอดหรือเปล่านะครับก็เป็นการ EVO เพิ่มแล้วก็มันทำให้การ์ดมันสวยขึ้นด้วยนะ ถ้าใครแบบทำการ์ด EVO ไว้อย่างเงี้ยพอใส่พวกอันที่มันเพิ่มพวก EVO พวกนั้นนะมันจะกลายเป็นการ์ดลาย Winter ด้วย ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับผมนะครับ โอเคหมดแล้วแล้วก็จะมีแพ็กจาก Marquee Matchup นิดหน่อยนะที่ผมได้ทำมานะครับเดี๋ยวเริ่มเปิดกันเลยนะตั้งแต่อันนี้เป็นต้นไปนะครับลุยเลย อันแรก let's go อุ๊ย ลืมแพ็ค30 coin ไม่ได้นะ อย่าลืมเข้ามาเช็คกันนะเพื่อนๆอยู่ใน promo 30 coin นี้มีขอบด้วยนะเนี่ย ชอนะครับลุกชอ ลุกชอ <laughs> แล้วก็จะมี 10 coin ด้วย 10 coin มันจะซ่อนอยู่ข้างหลังนะเพื่อนๆ มันจะอยู่หลังสุดเลย นี่ไงเห็นไหม มีคนได้ตัวดีจากในนี้เหมือนกันนะ แต่แค่ยังไม่ใช่ผมเฉยๆ เพื่อนๆอาจจะได้ก็ได้อย่าลืมมาเปิดก็แล้วกันนะครับ 10 coin มันเหมือนจะรีสองรอบมั้งทุกประมาณสักกี่ชั่วโมงไม่รู้ แต่ว่าไอ้30 coin มันรีทุกครั้งตอนตี 1เหมือนเวลา BC เข้าเลย ผมได้นั่งเปิดการ์ดไปประมาณสัก 5 นาทีแล้วนะเพื่อนๆ เปิดแต่พวกซองเล็กๆไปธรรมดาไก่กองจะมาคงมาคีอะไรไม่มีอะไรออกเลย Winter สตูไม่มีเลยตอนนี้เริ่มเจอซองที่ดีแล้วอ่ะขอเริ่มเหมือนตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ เปิดจาก 83คูณ5ตัวแรกออกมาเป็น inform นะครับ ตามเลยนะ inform ใครเอ่ย อู้ชาวเดเคเทเล่ จริงๆ เอาไปก่อน inform เราเอา นี่เริ่มจริงๆอ่ะตอนแรกมี inform เยอะมากเลยนะ ตอน Black Friday ไปไปมาก็คือแบบเริ่มจะหมดแล้วเหมือนกันนะเนี่ย แต่มัน loop ทุกวันอ่ะเนาะมันทำมาไหนมันก็ใช้อ่ะ เองก็สะสมกันเอาไว้เยอะๆนะเพื่อนๆการ inform นะครับ ยังมีค่าแน่นอนอีกนานครับยังมีค่าอีกนาน โอเคอ่ะไปต่อ84คูณ3ไม่มี Winter อีกแล้วนะครับไม่มีขอบด้วยนะอันนี้ใครลูกากูเหรอ ไม่ใช่843ตัวเลย84คูณ3อีกอันหนึ่ง Winter ตัวแรกไม่มี จริงๆไม่มีจริงๆ87นะครับ81คูณ11โอ้โหผมให้เพื่อนๆดูอะไรอยู่เนี่ย นี่คืออะไรอะ โศกนาฏกรรมหรือเปล่า84คูณ2อันนี้ก็ไม่มี Winter เลยนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย84 2ตัวอีกแล้วโอ้ยและ player pack ไม่มีเลยไม่83คูณ5ก็ยังไม่ใช่เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไป มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะแพ็คอะ81คูณ3 inform อีกแล้วนะครับแล้วก็อันสุดท้ายแล้วนะก่อนจะไป loop การ์ดมาเปิดเพิ่มเดี๋ยวไปเปิด82คูณ14ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรทำกันนะ อ่ะ80คูณ5สุดท้ายและท้ายสุด โอ้โหผมเปิดอยู่ตั้งนานแม่งเดี๋ยวผมทำก่อนดีกว่าแคมเปญอะไรก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับมาเริ่มจาก86 campaign mix แล้วกันครับอันแรกได้แล้วอันสุดท้ายนะครับ86 campaign mix มาออกดีๆตรงนี้ก็ได้นะ ออกดีๆนี้ก็ได้นะมีตัวดีๆกว่าใน Winter เยอะเลยมาดีบัดดี้ เอาเลยนะ1 2 3ตัวแรกอู้เฟอร์รานตอเรสไม่ อู้ อ้าวโหตัวนี้ก็ยังไม่ดีใจนะซากินะคาชารุยจริงๆถ้าเป็นปีที่แล้วอาจจะดูโหดกว่านี้นะปีนี้ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ครับตัว 40,000 เองเพื่อนๆเฮ้ยไม่ดีเลยนะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็น82คูณ14นะมาแล้ว82คูณ14 สามอันลุยกันเลยครับอันแรก Winter ก็ยังไม่มา ใครเอ่ยไม่เอานะ เริ่มจะขำไม่ออกนะเพื่อนๆอุ้ย inform 2ตัวขอบคุณครับ โอเคมี inform ก็ยังดี ว่าแต่มันไม่ได้ on pack ใช่ไหม on pack จริงๆหรือเปล่า มาเร็วเนมา ไม่ได้ อันที่สองไม่มีขอบด้วยนะครับโอ้โหหนักเลย หนักเลยผมปิดได้ไหมใน EP เนี้ยนี่ไม่ทันได้เล่นเลยนะเนี่ย เหงาตั้งแต่ต้นเลยเหรอแต่ตัวหนึ่งก็ไม่มีเหรอแบบห่วยๆก็ไม่ออกเหรอเฮ้ยหนักนะทุกทีชอบให้ห่วยๆทุกทีห่วยอย่างเดียวแต่ยังเขียวบ้างนี่คือไม่มีเลยจ้านี่สม่ำเสมอแล้วเนี่ย3 ซองเพื่อนๆดูแบบเต็มไปเลยนะครับ เบนเซม่า มันไม่ใช่เอเบเป้หรอกเอเบเป้ถ้ามันออกมันต้องเป็น inform เพราะมัน on pack เหมือนกัน นะครับหมดแล้วเดี๋ยวไปทำไอคอนมาเปิดกันดีกว่า สุดท้ายแล้วนะจะช่วยผมได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ใครอยากลุ้นก็มาเปิดเอาในนี้นะ87 Base Centurion Icon ใช้ทั้งหมด3 squad นะครับแต่ว่า rate ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะถ้าใครไม่อยากเสี่ยงกลัวเจ็บ ในนัดแรกนักเตะอาจจะเป็น move ให้ดีกว่าไหมไปเอาพาเมอร์ดีไหม อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆกันเลยนะครับแต่ว่าผมจะลองดูแล้วกันนะแป๊บหนึ่งนะครับนี่ไงผมเพิ่งเปิดได้ล่าสุดมาเลยเนี่ยไอ้ซองแรกที่ผมบอกเพื่อนๆไว้เนี่ยผมได้มิยามะตัวนี้มานะครับได้และ squad แรกนะครับ87 rate squad นะส่งไปเลยนะครับอีกอันนึงส่งฮาจี้นูโน่เมนเดสแล้วก็ลาฟินยาไปนะครับ โอเคลองดู คือเวลาเปิดไปแล้วมันออกแบบเมื่ออย่างที่ผมออกเมื่อกี้มัน rate มันต่ำเกินแล้วมันขาดทุนเพื่อนๆเปิดไปเปิดมาการ์ดจะหมดทีมจริงๆแบบเหมือนเอาไปเททิ้งหมดอ่ะได้ fodder อะไรมาคือเททิ้งหมดแล้วแบบไม่ได้อะไรกลับเข้าสู่ทีมเลยอ่ะ แล้วมันทีมมันจะไม่จมได้ยังไงมันก็เลยถึงอยู่กับที่นี่ไง มันก็เลยไม่พัฒนาสักทีเนี่ย โอ้โห พี่ Winter ทีม3แล้วพี่ไงผมเกลืออีกพอแล้ว ทีม3แล้วมันจะปีใหม่แล้วเอาดวงใหม่ๆมาให้ผมหน่อยเถอะขอดวงใหม่ได้ไหมปีใหม่ขอดวงใหม่ได้ไหมครับใจคอนั่นไม่ได้แบบunlock SBC หรือ EVO มานี่พี่จะไม่ให้ผมอัปเกรดทีมเลยใช่ไหมพี่จะให้ผมเล่นอย่างเงี้ยนะได้แล้วครับเพื่อนๆอันสุดท้ายผมต้องขอบอกกับเพื่อนๆก่อนนะถ้าอันนี้ออกไม่ดีอ่ะผมขอเท่านี้แล้วกันสำหรับ EP นี้ เดี๋ยวค่อยไปเล่นใน stream อีกทีแล้วกันถ้ามันไม่ดีนะผมไม่มีกำลังใจเล่นต่อจริงเพื่อนๆแต่ก็ถือว่าได้เปิดแล้วได้เป็นคอนเทนต์ในการเปิดการ์ดไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะได้มาเป็นซองแพ็คแบบนี้เลยนะครับจริงๆผมก็อยากเล่นแหละแต่ถ้ามันออกไม่ดีผมต้องขอบอกก่อนว่าผมอาจจะหมดกำลังใจในการเล่นต่อแต่ต้องพักก่อน เดี๋ยวไปเล่นฟุตเลยไหม week นี้ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์พวกซองเลยที่ได้มาจากระหว่างทางที่ทำ SBC ด้วยนะเพื่อนๆก็อย่าลืม quick sell การ์ดไปให้หมดนะไม่ต้องเก็บไว้หรอกนะครับจะได้สะสมเงินไปเรื่อยๆนะผมคลิกไปคลิกมาก็ได้มาอีก 20,000 อีกแล้วอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเพื่อนๆก็ค่อยสะสมไปนะครับ ก็คลิกไปนะครับหรือใครอยากจะตั้งขายก็ตั้งขายได้นะเอาที่สะดวกกันเลยครับเอาดูกันว่าจะได้เล่นต่อไหม EP นี้ เดี๋ยวหาอะไรมาปิดแล้วรูดหาแล้วกันนะทนรับความเสี่ยงไม่ไหวแล้ว <laughs> อ่ะไอ้คิงกูลิต let's go 3 2 1มา ได้บอล please ขอตัวดีๆหน่อยนะ วันนี้ไม่ให้ Winter อะไรเลยสักตัวหนึ่ง อู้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  dead ball เหรอ อย่าบอกนะ ไม่ อีกแล้ว โอ้โห เรานอกโคมันไม่เอาได้ไหมอ่ะ ออกคืนได้ไหมครับ หนักจริงๆเลย EP นี้งั้นผมขอเท่านี้แล้วกันสำหรับ EP 34 ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ในช่วง Winter Wildcard Team 3ให้เปิดได้ตัวดีตัวที่อยากได้ก็เลยนะ เดี๋ยวเรามาแก้มืออีกทีใน EP หน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดหัวใจกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ เดี๋ยวจะสู้ต่อ ขอไปฮิวใจก่อน ขอไปฮิวใจก่อน ทนเล่นต่อไม่ไหวจริงๆแล้วได้ใบนี้เข้าทีมอ่ะนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับ ว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ